Chef on Train
ก่อนจะถึงช่วง main mission นะคะ จะบอกว่าเราจะมีแขกรับเชิญอีก 2 ท่านค่ะ ที่มาร่วมทำภารกิจกับเรานะคะ คุณปิงลี่เฟมัสค่ะ คุณพัมกินค่ะ
มีโยนมีโยนพี่พิงมีโยนหรือเปล่าหนูมีโยนนะคะ
ว้าย ไปแล้วกระเด็นไปแล้ว กระเด็นไปแล้ว
อุ้ยทำไมของอันใหญ่จังอ่ะเขาไม่ได้ทำเหล้าถังให้ทำค็อกเทลพี่พิงเอาอันนี้ล้างด้วย
อีบ้า สุด ถ่ายรายการตัวเองไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลย
Chef on Train บ่ายโมงทาง TrueID และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef on Train